สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆ มามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่พาเพื่อนๆมาในวันนี้นะครับ ก็คือวัดนะครับ วัดนี้นะครับเป็นวัดชื่อดังนะครับ แล้วก็มีความงดงามนะครับของศิลปะการแกะสลักไม้นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตำบลหนองหญ้านะครับ วัดแห่งนี้มีชื่อตามป้ายเลยนะครับ ก็คือวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่มีพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรนะครับ องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีความสูงถึง 12 เมตรนะครับ แกะสลักจากไม้หอมนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมอีกหลายองค์เลยนะครับ ก็มีปางต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือทางเข้าวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆขับรถตรงมาจากบริเวณด้านล่างนะครับ อันนั้นก็จะเป็นทางแยกนะครับ เข้าวัดถ้ำพุว่านะครับ ก็เป็นวัดชื่อดังอีกวัดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถแวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ถึง2วัดเลยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีวัดถ้ำพุว่าอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะแยกซ้ายไปนะครับ เพื่อนๆจะมาวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ ก็เลี้ยวขวาขึ้นมานะครับ ตรงขึ้นมาไม่ไกลเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นป้ายนะครับนี่นะครับ ก็จะเขียนว่าวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปด้านหน้านะครับ อีกไม่ไกลนะครับ ก็จะเข้าไปในบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเมตตาธรรมโพธิญาณกันครับ หลังจากที่เราจอดรถนะครับ บริเวณลานจอดรถนะครับนี่นะครับช่างประปาก็จอดรถไว้บริเวณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเป็นอาคารโดมโค้งๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับ ก็แกะสลักเป็นพระพุทธรูปไม้นะครับ นี่นะครับมี ปางนี้แล้วก็เป็นพระนอนนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะประดับประดาไปด้วยต้นไม้นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ภายในอาคารก็จะเขียนว่าวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ พิมพ์พระเนตรพันกรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราตรงเข้าไปด้านในอาคารใหญ่นี้ก็เลยครับ เราจะไปชมว่าด้านในอาคารนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินเข้ามาภายในอาคารแรกนะครับซึ่งเป็นอาคารที่เป็นลักษณะหลังคาโดมแบบนี้นะครับค่อนข้างใหญ่โตนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับแกะสลักด้วยไม้นะครับ จำนวน2องค์นะครับนี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นพระ นอนนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับพระที่นี่นะครับจะแกะสลักจากไม้นะครับ นี่นะครับเป็นไม้นะครับนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของอาคารแรกนะครับที่ ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆมาชมนะครับของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับด้านในก็ จะประดับประดาไปด้วยดอกซากุระนะครับ นี่นะครับสีสันสวยงามนะครับเป็นดอกซากุระจำลองนะครับ ภายในอาคารนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็สามารถถอดรองเท้าไว้บริเวณด้านหน้านะครับ นี่นะครับก่อนที่เราจะขึ้นมาด้านบนนี้นะครับด้านขวามือนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินตรงเข้าไปด้านในนะครับ นี่เราก็เดินเข้ามาบริเวณด้านในอาคารนะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับอาคารหลังใหญ่นะครับที่ด้านในนะครับก็จะประดิษฐานนะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรองค์ใหญ่อยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาทางอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆก็สามารถกด GPS นำทางมาได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับก็จะมาที่นี่นะครับ นี่นะครับที่วัดก็ค่อนข้าง มาสะดวกสบายนะครับถนนก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะครับด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักนะครับ นี่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่นี่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านขวานะครับอันนั้นก็จะเป็นรูปหล่อนะครับเทพเจ้าต่างๆนะครับ นี่นะครับค่อนข้างมีให้เพื่อนๆกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงกันเข้าไปด้านในนะครับว่า ภายในวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเมื่อเราตรงเข้าไปด้านในครับ สำหรับเมื่อเราตรงเข้ามาภายในอาคารนะครับ ที่มีพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรนะครับประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับนี่นะครับเราก็เดินกันไปทั่วๆนะครับ ก็จะมีรูปปั้นแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับ ไม้แกะสลักค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆจะเข้าไปกราบไหว้ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ที่นี่ก็ได้เตรียมชุดบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมไว้นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ซื้อนะครับได้บริเวณด้านนี้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นชุดๆนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปภายในอาคารนะครับ ที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เข้ามาภายในอาคารนะครับ ของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านในนะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในอาคารนะครับ นี่นะครับ อาคารที่นี่นะครับ ก็ก่อสร้างด้วยไม้นะครับล้วนๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเสาแต่ละต้นนะครับ ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเสาแกะสลักนะครับ เป็นมังกรนะครับ พันบนเสานะครับนี่นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็บริเวณเบื้องหน้านะครับ ก็ จะเป็น พระโพธิสัตว์ กวนอิมพันกรนะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์นี้สูงถึง 12 เมตรนะครับ จะแกะสลักจากไม้หอมนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามและอลังการมากเลยนะครับสำหรับ วัดแห่งนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆวันหยุดนะครับ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้นะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆชมภายในอาคารนี่นะครับ จุดต่างๆนะครับ ว่า ภายในอาคารนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจาก พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่นี้นะครับ รอบๆนะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับก็เป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีช่องประตูนะครับ ให้เราลอดเข้ามานะครับ ก็มาชม พระโพธิสัตว์กวนอิมอีกหลายๆองค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางต่างๆนะครับ ที่นี่จะค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักจากไม้หอมนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมากราบไหว้นะครับ พระโพธิสัตว์ กวนอิมนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ก็ เดินลอดช่องซุ้มประตูนะครับ ภายในอาคารนี้ออกมาด้านนอกนะครับ ก็มากราบไหว้ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ หรือว่าเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่นะครับที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีหลายปางเลยนะครับ นี่บริเวณด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฟากนึงนะครับ ก็จะไปลอดซุ้มประตูนะครับ จะไปดูว่าด้านขวามือของอาคาร มีเจ้าแม่กวนอิมด้านนู้นอีกเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ลอดซุ้มมาบริเวณด้านขวานะครับ นี่นะครับของอาคารนี่นะครับ เมื่อกี้เราไปด้านซ้ายนู้นมาแล้วนะครับ อันนี้เรามาด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปางต่างๆนะครับประดิษฐานอยู่บริเวณด้านนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่นะครับก็ จะเป็นหลายๆปางนะครับนี่นะครับจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมากราบไหว้นะครับ ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ ก็ จะมีเจ้าแม่กวนอิมให้เพื่อนๆกราบไหว้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ นี่นะครับ ทุกองค์นะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะแกะสลักจากไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆมาที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ ได้กราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือเจ้าแม่กวนอิมนี่ครบทุกปางแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ หลังจากที่เราเดินทั้งสองฝั่งด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในนะครับ จะไปชมเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หรือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับว่า พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ มี ความสวยงามอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณกึ่งกลางนะครับของศาลาโพธิญาณนะครับ ของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ทั้งบริเวณด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ที่มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับประดิษฐานปางต่างๆ อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้เราก็มาถึงจุด ของบริเวณกึ่งกลางนะครับ อันนี้เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะมือนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆด้านนะครับ นี่นะครับ ก็แกะสลักจากไม้หอมนะครับ สูง 12 เมตรนะครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2537 นะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆซื้อชุดบูชานะครับ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้นะครับ บริเวณด้านหน้าพระโพธิสัตว์กวนอิมนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบๆพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ จะชมความงดงามนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินมาบริเวณด้านข้างนะครับ รอบๆนะครับของพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรนะครับนี่นะครับบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นเสาไม้นะครับ อันนี้เป็นเสาไม้แกะสลักนะครับ เป็นมังกรนะครับ พันรอบเสาเลยนะครับ นี่นะครับถือว่าเป็นเสาที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีการแกะสลักนะครับ เป็นตัวมังกรนะครับ พันรอบเสานี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4เสานะครับ ล้อมรอบนะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมไว้นะครับ นี่แหละครับเราเดินมาบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะมีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ ก็สามารถเดินชมความงดงามนะครับ ของการแกะสลักนะครับ นี่นะครับเป็นงานจากไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระโพธิสัตว์นะครับ ค่อนข้างจะองค์ใหญ่และสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับเราเดินกันมารอบๆนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณด้านล่างนะครับ ตัวอาคารทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เสาอาคารนี่เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นลวดลายนะครับ นี่นะครับเราเดินมารอบๆนะครับ อันนี้บริเวณด้านหลังนะครับของพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็แกะสลักจากไม้หอมนะครับ ที่มีความสูงนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมจุดอื่นนะครับ ของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปในศาลาขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ จะประดิษฐาน พระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรองค์ใหญ่นะครับ แกะสลักจากไม้นะครับ แล้วก็ มีเป็นอาคารนะครับที่ทำจากไม้ทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็เสานี่จะแกะลวดลายเป็นมังกรนะครับ พันบริเวณรอบเสาทั้ง4เสานะครับ ล้อมรอบพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามและอลังการมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆมานะครับ ก็จอดรถนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปกราบไหว้นะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมบริเวณด้านในอาคารได้นะครับ ถัดมานะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นป้ายเขียนว่ายินดีต้อนรับนะครับ นี่นะครับ สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ก็บอกว่าให้ขับรถตรงเข้าไปลงบริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะมีอาคารใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีเป็นโรงเจอยู่บริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปด้านในนะครับ ไปชมว่า วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ ด้านในวัดจะมีอะไรอีกนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาที่ศาลาไทส้วยเอี้ยนะครับ ก็เป็นศาลานะครับที่สำหรับฝากดวงนะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีต่างๆนะครับสำหรับคนที่มีปีชงตรงกับปีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาภายในตัวอาคารนะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับ นี่ก็จะมี เป็นชุดให้เพื่อนๆนะครับ แก้สะเดาะเคราะห์นะครับ ก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ เข้าตรงเข้าไปบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปด้านในนะครับ ไปชมว่าด้านในศาลาไทส้วยเอี้ยะมีบรรยากาศอย่างไรนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นด้านในนะครับของศาลาไทส้วยเอี้ยะนะครับ นี่นะครับก็เป็นจุดให้เพื่อนๆนะครับ กราบไหว้นะครับ นี่ครับสะเดาะเคราะห์นะครับ สำหรับผู้ที่มีปีชงนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกราบไหว้นะครับ แล้วก็ปักธูปบริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็ นำชุดบูชานะครับ นี่นะครับ ก็สามารถถวายได้บริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับ ก็จะมีเทพเจ้าเยอะๆเลยครับ อยู่บริเวณด้านในนู้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเดินเข้าไปกราบไหว้ได้นะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆเดินตรงเข้ามานะครับ แล้วก็ แวะบริเวณด้านซ้ายนะครับ ของบริเวณอาคารที่ให้เพื่อนๆ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับสำหรับผู้ที่มีปีชงในปีนี้นะครับนี่นะครับ ก็เข้าไปนะครับ ก็มีชุดบูชานะครับ แล้วก็มีเทพเจ้านะครับ ให้เพื่อนๆกราบไหว้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เราก็เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ เป็นบริเวณด้านในของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับนี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เราเดินตรงมานะครับ เราก็จะเจอเป็นสระน้ำเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีเทพเจ้าต่างๆนะครับ รูปปั้นนะครับอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถเลี้ยวขวานะครับ ตรงไปด้านนู้นนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งอาคารนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงผ่านจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ไปยังอาคารแห่งนู้นเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินตรงเข้ามาด้านในนะครับ ของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับนี่นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงขึ้นไปกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณอาคารด้านในแห่งนี้ครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆขึ้นมาชมนะครับ เราเดินเข้ามานะครับ จากบริเวณด้านหน้านะครับ เข้ามาภายในอาคารแห่งนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นลักษณะอาคารไม้นะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับอาคารแห่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่หลายองค์เลยนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปสีทองนะครับ เป็น ลักษณะเป็นพระจีนนะครับ นี่นะครับ ก็วัดแห่งนี้นะครับ เป็นวัดจีนนิกายนะครับ ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปจีนนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่จะเข้ามากราบไหว้นะครับ พระบริเวณอาคารแห่งนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อนะครับ ทางเจ้าหน้าที่บริเวณด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะ อธิบายนะครับ วิธีการกราบไหว้นะครับ ของพระพุทธรูปภายในบริเวณอาคารนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินชมให้ทั่วเลยนะครับสำหรับอาคารแห่งนี้นะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับขึ้น ไปกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ บริเวณอาคารที่2นะครับที่เรามานะครับ เดินเข้ามาบริเวณด้านในวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับนี่นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็มีพระพุทธรูปสีทองนะครับประดิษฐานอยู่ค่อนข้างหลายองค์นะครับ เพื่อนๆก็ มาเที่ยววัดเมตตาธรรมนะครับ ก็เข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปบนอาคารนี้ได้นะครับ อันนี้เราก็ลงมาจากบนอาคารนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมเข้าไปด้านในนะครับ ว่าด้านในของวัดเมตตาธรรมจะมีอะไรให้เรารับชมอีกครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศภายในนะครับ วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ วัดนี้ก็จะค่อนข้างร่มรื่นนะครับ นี่นะครับเราเดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีป้ายเขียนว่าโรงเจนะครับ ให้ตรงมาด้านนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นห้องน้ำห้องสุขานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปที่โรงเจก่อนครับ ว่าวันนี้จะมีอาหารเจให้เรารับประทานปะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเข้ามาภายในบริเวณโรงเจนะครับ ของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ นี่นะครับ อันนี้ เป็นภาพบรรยากาศภายในนะครับ ก็จะมีเป็นซุ้มอาหารนะครับ นี่นะครับเป็นอาหารเจนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้างนอกนู้นนะครับ ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็เข้ามารับประทานอาหารนะครับ บริเวณโรงเจนะครับ ของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมนะครับว่ามีอาหารอะไรให้เรารับประทานบ้างนะครับสำหรับโรงเจที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ ออกมาท่องเที่ยววัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพาเพื่อนๆไปกราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรองค์ใหญ่นะครับ ที่แกะสลักจากไม้หอมนะครับ มีความสูงถึง 12 เมตรนะครับ แล้วก็พาชมนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ รวมถึงอาคารโรงเจนะครับที่ มีให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปรับประทานอาหารได้นะครับ วัดที่นี่นะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ และประชาชนเข้าชมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทุกวันนะครับ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ เพื่อนๆมาทางอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัดแห่งนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะมาทำอะไรให้เพื่อนๆรับชมนะครับ หรือว่าพาไปท่องเที่ยวนะครับที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ